ให้ดูการอัดฟางของตอตินะ โอ้เขาเป็นตะเกอัดฟางครับ อีกยังไม่เต็มเลย โอ้ นายติรถไถซิ่งครับ ไม่มันไม่ตกอ่ะ
เหลือนิดหนึ่งนี่ มันติดกัน
อ๋อ
โอ้ติดเลย ไม่หมดอีก มาอีกก้อนหนึ่ง
นี่ นี่วนเอาตรงนี้อัน วนเอานี่ไม่ติดหรอก เออนี่อาร์ตเรตวันนี่ ทำการลากโดยคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดล่ะ โอ้ ว้าย้อนแสงว่ะ เต็มแล้ว ก้อนละสิบห้าบาทครับ บล็อกใหญ่ๆ ตกแล้วนี่ <laughs> มันมีอีก <laughs> อันนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะ เราทำการเก็บอีก ก้อนหนึ่งสองก้อนให้มันค้างค้างเครื่อง ค้างเครื่องอยู่นิดหนึ่ง แต่อันนี้มัน มันค้างเยอะไงเราต้องเก็บอีกไปเรื่อย โอ้ สายหอนอัดฟาง พอแล้ว เดี๋ยวติดอีกแหละ พอแล้ว พอแล้ว
นี่ต้องดึงอันนี้ต้องดึงออก ไม่งั้นมาอีกแน่นอน
อันนี้มันขาดยัง
อ่ะแล้ว
อะไรขาดแล้วทำไมแน่นยัง
มันยังบีบอยู่ไหม
อันอันนี้อะไรนะเมสซี่ป่ะ เมสซี่
หนึ่งสองสี่แคนาดา
เมสซี่หนึ่งสองสี่แคนาดาครับ
มีฝรั่งเศสกับแคนาดา
อ๋อ มีสองอย่างอีกป่ะแล้วมันไม่เหมือนกันป่ะ
มันก็คล้ายๆกันแต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันตรงไหน ยังรู้ยังไม่ลึกว่ามือใหม่
อันนี้แคนาดาอันนี้อะไรนะ
อันนี้แคนาดา
แคนาดา
แคนาดา
อ๋อ masseyferguson อ้าวขาดอีกนิดหนึ่ง
ยังไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่
ขาดอีกนิดหนึ่ง เราจะทำการดึงก้อนนี้ออกก่อนครับ เหลืออีกประมาณคืบหนึ่ง ว่าเราจะให้มันค้างค้างเครื่องไว้โอ้พอแล้ว นี่
มาหมดแล้ว
พอดีแล้วไหม พอดีไหมเท่านี้
พอดีแล้วจะได้อยู่
เดี๋ยวปิดได้พอดีเลย คือถ้าถ้ามันเลยมาเราต้องอัดอีกบ่
ถ้ามัน ถ้ามันหมดแล้วถ้ามันหมดฟางอัดแล้วเราก็ ไว้งี้ก็ได้แล้วเราก็ลดออกก้อนหนึ่ง
อืม
อย่างไม่ได้
อันนี้อันนี้มันนับยังนี่
อันนี้มันนับแหละ
ก่อนเนี่ย
ครับยี่สิบเก้าแล้วมันนะ
อืม นี่มันสุดตรงไหนนี่บ่
นี่ตรงนี้แหละ
แล้วทำไมเราไม่ให้มันออกมา
ก้อนนี้ยังไม่ตัด ก้อนนี้ยังไม่ตัดยังไม่มันยังไม่พ้นนี่อันนี้
อ๋อถ้าถ้ามันพ้นนี้มันจะตัดบ่
ครับ มันรอบมันไงมันก็มันก็ตัดลงมาข้างล่างอันนี้ลงอยู่ข้างล่าง
งงว่ะไม่รู้เรื่องเลย
มัวๆดิมือใหม่ปีแรก
<laughs>
โชคดีซื้อได้เครื่องไม่มีปัญหา
อันนี้ยังไม่มีปัญหาใช่ไหม
ฝาก ฝากร้านนะครับ
ร้านไรร้านไร
ร้าน
ลุงหงาคาราวาน
ลุงหงาเครื่องอัดฟาง
อ๋อลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ นี่บ่
สุดยอดครับร้านนี้เช็คดี ตั้งแต่อัดมาพันก้อนยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มัดทุกก้อน
แจ๋วอ่ะ
ไม่มีมัดไม่มัดสักก้อนเลยมัดทุกก้อน
เออ สุดยอดสุดยอด
มีรับใบมีดครั้งหนึ่ง รับใบมีดเมื่อเช้า
ถ้าถ้าไม่รับมันเป็นยังไงมันตัดไม่ขาด
มัน ตัดขาดอยู่แต่ก้อนมันเบี้ยว ว่าเหมือนใบมีดมันไม่ค่อยคมเนาะแล้วมันกระแทกอย่างเดียวอ่ะก้อนมันจะเบี้ยว
อืม อันนี้แจ๋วแล้วใช่ไหม
แกแล้วฝากร้านแกด้วย
เออลุงหงาครับ
สุดยอดร้านนี้
ใครหาเครื่องอัดฟางก็ติดต่อแกได้ครับลุงหงา
สมราคาครับ
<laughs> อันนี้
สามแสนหกนี่
อันนี้เท่าไหร่นะ
สามแสนหกคุ้มค่าครับ
สามแสนหกครับ คุ้มอยู่ปีปีเดียวก็คืนทุนแล้วมั้งนี่
ยัง ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
โอ้
แกเช็คให้ดีครับ อ่ะฝาก
เอาไป
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
เออช่องอะไรช่องอะไร
นายตี้รถไถซิ่งครับ
อ่าครับช่องนายติครับลืมอย่าลืมไปติดตาม นายติรถไถซิ่งครับ
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูครับ
เอาหอนให้ฟังหน่อย เฮ้ย เอา ไปแล้วครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกร ครับอาชีพอัดฟางครับ วันหนึ่งก็ได้หลายก้อนเหมือนกัน ห้าหกร้อยก้อนละมั้งก้อนละสิบห้าบาท อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ